สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์ความรู้จักหน่อย <coughs> โรตารี่ครับ ขาสกีเบิด อีกฝั่งหนึ่งมันบ่ได้ใช้ครับ เราก็แกะเอา ก็ใส่มันติดปีกหม้องนี้เนาะ อันนี้เราก็ตัดออกเลย ตัดออกก็ใส่ปกติ อันนี้ฮองน็อตทางในหน่อยหนึ่ง ฮองน็อตตัวหนึ่ง เพื่อสิบ่ให้มันเข้ามาในแฮง อันนี้ก็ปกติ ห่าง งบประหยัดครับ เอาไว้ฝั่งพู้นก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็สาบข้างมา นี่แหละครับ นี่ตัดปีกมันออก ก็ใช้ได้อีกโดนเติบครับ